Cross balancing ค่ะ เราทาหลังจากที่เราทา face mask ครีมแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ตัว mask sheet 1แผ่นนะคะ ไม่ต้องชุบอะไร วางลงไป ทับลงไปตามรูปหน้าลูกค้า วางทับลงไปเฉยๆ เรียบร้อยค่ะ cross balancing นะคะ วางทับลงไป สาเหตุที่เราทับตัว mask sheet ลงไป เพราะว่าตัว mask sheet นะคะ จะไปช่วยในเรื่องของปรับความสมดุลเกี่ยวกับอุณหภูมิของตัวครีมนะคะทำให้ครีมเนี่ยมีการซึมเข้าสู่ผิว คืนความสมดุล คืนความชุ่มชื้นต่างๆนะคะ เข้าสู่ผิวในปริมาณที่พอเหมาะกับผิวแต่ละจุดนะคะ รวมถึงนะคะ มันจะทำให้เขาเรียกว่าผิวเกิดความสมดุลมากขึ้นเนาะแล้วก็ตัวผ้าก๊อซทำไมเราต้องวางก่อน ลดการเสียดสีของตัวไม้พายกับผิว 2 ทาครีมสม่ำเสมอทั่วทั้งใบหน้า 3 การเช็ดทำความสะอาดออกได้ง่ายนะคะโอเคทิ้งไว้ 15 นาที